อังคารที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับ manchesterunited ได้ประกาศต่อสัญญากับลุค ชอว์ออกไปแล้วนะครับ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะฮะ หรือว่าอีก สี่ ปีนับจากนี้นั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นไปตามที่คาดหมายกันนะครับ ว่านักเตะรายนี้น่าจะได้สัญญาฉบับใหม่นะฮะ เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ย กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และผมรู้สึกว่าการต่อสัญญาครั้งนี้นะฮะ มันไม่ใช่เป็นการแค่ รั้งลุค ชอว์เอาไว้ในเรื่องของการเพื่อที่จะให้ลงสนามเพียงเพียงอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผลที่ผมคิดว่าทำไมเนี่ย manchesterunited ถึงได้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับลุค ชอว์ไม่ใช่เพียงเพราะแค่การที่เขามีประโยชน์แล้วก็เป็นฟูลแบ็กที่มีผลงาน ตามมาตรฐานที่สโมสรต้องการนั่นเองนะครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปนะฮะในช่วงแรกๆที่ลุค ชอว์อยู่กับ manchesterunited เนี่ยชีวิตของเขานี่ต้องบอกว่าขรุขระมากๆเลยนะครับ โอ้ในช่วงปีแรกนะฮะอย่างที่เราจำกันได้นะครับว่าเขาเนี่ยมี ประสบ อ่าเขาเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุเลยนะฮะที่ทำให้ถึงขั้นขาหักนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับเอ่อ พี เอส วี วันนั้นก็เป็นเอ็กตอร์โมเรโนนะครับดาวเตะชาวเม็กซิกันและฮะที่ทำให้ลุค ชอว์ในขาหักแล้วก็ต้องพักไปเป็นปีเลยนะครับโอ้ใครเห็นในจังหวะนั้นก็คิดว่าลุค ชอว์น่าจะกลับมาได้ยากแล้วนะครับจะกลับมาเล่นได้ดีครั้งหนึ่งนี่คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วพอหายเจ็บกลับมาได้นะครับ มาเจอกับโค้ชคนใหม่อย่างโชเซ่มูรินโญ่นะฮะตอนนั้นนี่โดนโชเซ่มูรินโญ่วิจารณ์หนักหน่วงเลยนะว่าลุค ชอว์เป็นคนที่เวลาลงสนามเนี่ยไม่เอาสมองลงไปด้วยครับคือเอาไปแต่ตัวนะฮะแต่ว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องให้มูรินโญ่เป็นคนสั่งเหมือนกับว่าใช้ร่างกายของตัวเขาแต่ว่าสมองเนี่ยต้องใช้ของโชเซ่มูรินโญ่ก็เจอกับอุปสรรคอีกหนึ่งลูกใหญ่เลยทีเดียว นะครับหลังจากนั้นเนี่ยลุค ชอว์ก็เป็นคนที่เข้าออกทีมอยู่เป็นประจำเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงยุคของเอริกเทนฮากในปีนี้เนี่ยฮะเขาก็ดูเหมือนจะเจอปัญหาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า นักเตะคนแรกนะฮะนักเตะใหม่คนแรกที่เอริกเทนฮาก draft เข้ามาสู่ทีมซื้อเข้ามาสู่ทีมเนี่ยนั่นก็คือไทเรลมาลาเซียนั่นก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าอนาคตของลุค ชอว์เนี่ยมีโอกาสที่จะดับมอดลงไปเลยนะครับโอ้โหก่อนหน้านี้ก็เจอปัญหาชีวิตเยอะอยู่แล้วนะครับมาเจอเจ้านายคนใหม่ซื้อนักเตะใหม่คนแรกเข้ามาเป็นแบ็กซ้ายแบบนี้ตำแหน่งเดียวกับเขาแบบนี้ก็ดูเหมือนว่ามันเป็นการบั่นทอนกำลังใจตัวนักเตะเหมือนกันนะครับแต่ลุค ชอว์เนี่ยโอ้โหไม่ยอมที่จะเสียตำแหน่งไปง่ายๆนะครับเขากระชากตัวเองกลับมา ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับจนกระทั่งสามารถเบียดเทเรลมาลาเซียกลับมาเป็นตัวจริงได้อีกครั้งหนึ่งและสามารถเป็นตัวจริงได้แบบสง่างามมากๆนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะฮะเขายังมีออปชั่นในการ ขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ได้อีกด้วยนะครับ และไม่ใช่เซนเตอร์ในรูปแบบการเล่นสามเซนเตอร์ที่เขาเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ เป็นการเล่นเซนเตอร์แบ็กในระบบแผง back four นั่นเอง ซึ่งเราแทบจะไม่เห็นลุค ชอว์เล่นในลักษณะนี้มาก่อนเลยจนกระทั่งเอริกเทนฮากกลับเอริกเทนฮากเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละนะครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยได้กลับมามีหน้ามีตาในสังคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสง่างาม รวมไปถึงการได้เป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษในนาทีนี้ด้วย บนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ลุค ชอว์เนี่ยกำลังโตเต็มวัยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังเข้าสู่ช่วงพีคของเส้นทางอาชีพค้าแข้ง แต่ดูเหมือนว่าเขาเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ปิดกั้นที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยนะครับ นอกจากการขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้แล้วนะฮะ ลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยลุค ชอว์ไม่ได้เล่นบอลแบบ เด็กไร้เดียงสาหรือว่าหน่อมแนมเป็นไอเด็กอ้วนตุ๊ตะลงไปวิ่งให้ชาวบ้านเขาหวดเล่นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะ ปีนี้เนี่ยลุค ชอว์มีลูกตุกติกมีลูกเอ่อเขาเรียกว่าลูกเกเรลูกหนักเหมือนที่บรรดากองหลังพึงจะมีนะครับ สงสัยจะได้วิชาจากพวกลิซันโดรมาติเนสแล้วก็กาเซมิโรมาพอสมควรนะครับ คือจริงๆกองหลังเนี่ย มันต้องมีลูกแบบนี้บ้าง ไม่ใช่สนับสนุนให้เล่นเกเรเล่นหนักจนคู่ต่อสู้เจ็บอ่าอ่ามีอาการบาดเจ็บหรือเล่นหนักเกินงามอะไร แต่ว่ามันก็ควรมีอะไรแบบนี้ไว้ขู่คู่แข่งบ้างนะครับ เพราะว่าลองสังเกตดูดีกองหลังมันก็มีลูกแบบนี้กันหมดอะนะครับ โดยเฉพาะนักเตะลาตินอเมริกาเนี่ยเราเราเห็นประจำอยู่แล้ว นะครับ เอ่อลุค ชอว์เนี่ยนะครับเขาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะฮะยิ่งมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมแบบนี้พร้อมเรียนรู้พร้อมปรับตัวตลอดเวลาแบบนี้นะครับและอีกอย่างเนี่ยที่ต้องยกย่องเขาเลยนะฮะก็คือเรื่องใจนะครับเพราะแกผ่านเรื่องราวแย่ๆร้ายๆมาเยอะมากแล้วนะครับผ่านวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่มาพอสมควรเลยนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหัวจิตหัวใจของเขาเนี่ยมันมันมันเติบโตขึ้นเยอะนะครับผ่านการสู้อะไรมาเยอะแบบนี้เนี่ยมันเหมือนมีภูมิต้านทานในตัวเองอยู่พอสมควรแล้วนะฮะและการมี character แบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยพร้อมที่จะสู้แค่ตัวเขาเองนะฮะเขาสามารถถ่ายทอดเรื่องราวแบบเนี้ยให้กับนักเตะคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่กำลังจะหมดกำลังใจท้อแท้หรืออาจจะหมายถึงรุ่นน้องที่เพิ่งจะขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่แล้วยังไม่สามารถยึดตำแหน่งในทีมตัวจริงได้นะครับเขาก็อาจจะไปสอนรุ่นน้องว่าเฮ้ยเอ็งดูพี่ดิกว่าพี่จะได้มีหน้ามีตาในสังคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก็ยากเย็นแสนเข็ญเหมือนกันนะก่อนหน้านี้พี่แม่งขาหักมาเกือบจะกลับมาไม่ได้แล้วแต่พี่ก็สู้นะครับเอ็งก็ต้องสู้เหมือนพี่นี่แหละครับคืออีกหนึ่งปัจจัยนะฮะที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น เหตุผล ที่สำคัญพอสมควรเลยที่ทำให้เกให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยต่อสัญญากับลุค ชอว์ นะครับ คือหนึ่ง ไอเรื่องของการลงสนามเนี่ยมันชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่าปีนี้ลุค ชอเนี่ยทำผลงานได้ดีมีมาตรฐานมากๆเอริกเทนฮากก็ชื่นชม แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คือฟูลแบ็กที่ทำผลงานได้ตามมาตรฐานของเรา แต่อีกหนึ่งในเนี่ยในการที่เก็บลุค ชอเอาไว้เนี่ยนะครับก็เพราะเรื่องของจิตวิทยานี่แหละนะครับเขาเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายมาแล้วนะฮะเขาสามารถสอนรุ่นน้องให้สู้สู้แบบที่เขาสู้ สู้แบบที่เขาเคยผ่านมาได้นะครับ คนที่มีประสบการณ์แบบนี้มันจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้สามารถปลุกเร้าให้คนรอบข้างเนี่ยสู้ตามตัวเขาได้นะครับ และนี่ผมคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแล้วฮะที่เอริกเทนฮากให้ความสำคัญ แล้วก็ ตกลงมอบสัญญายาวให้กับลุค ชออีกถึง สี่ ปีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ